Jackery Solar Generator two forty Review, is it worth the hype? As someone who loves to explore the great outdoors, I'm always on the lookout for reliable and portable power sources. That's why I was excited to try out the Jackery Solar Generator two forty with one hundred watt solar panel. After using it on several camping trips, I can confidently say that this generator is a game changer.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ระบบ Automate Income นะครับ ผมพิทักษ์ AI โค้ชต้นนะครับ วันนี้นะครับเราจะใช้ตัว AVATAR นะครับเข้าไปหาเงินออนไลน์นะครับเปรียบเสมือนกับ AVATAR เนี่ยเป็น AI ที่ออกไปหาเงินให้โค้ชนะครับ แล้วก็เราจะเชื่อมต่อกับ Product สินค้าใน Amazon ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ เชื่อมต่อกับโซลาร์เซลล์นะครับ ตรงนี้นะครับสามารถที่จะทำกำไรผ่านตัว Amazon นะครับ เป็นคอมมิชชั่นที่วิ่งเข้ามานะครับ โมเดลนี้นะครับชื่อว่า AI-ESM Avatar Amazon Jackery Solar Generator นะครับ ท่านไหนที่เพิ่งเข้ามานะครับ กด subscribe กดติดตามนะครับเราจะมีเทคโนโลยีนะครับ ระดับโลกในการที่จะเข้าไปทำเงินเป็น ยู เอส ดอลลาร์ผ่านระบบ Affiliate นะครับ Affiliate เนี่ยไม่ใช่ว่ามีแพลตฟอร์มเดียวนะครับ มีหลายแพลตฟอร์มนะครับเยอะมาก แต่หัวใจสำคัญของมันก็คือว่าเราจะทำให้คนที่สนใจเข้ามาเนี่ยควักเงินจ่ายยังไง ผ่านตัวลิงก์ของเรานะครับ โดยการซื้อ product ตัวนั้นนะครับ ตรงนี้หัวใจมันอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวโค้ชจะแสดงให้เห็นนะครับว่าตัวระบบ AVATAR นะครับในการที่มาขายสินค้าตัวนี้ขาย product ตัวนี้ โดยที่เราไม่ต้องไปขายเองนะครับ ใช้หุ่นยนต์ไปขายของแทนเลยนะครับทำกันยังไงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ Product ตัวนี้นะครับ ชื่อว่า Jackery Solar Generator นะครับ อยู่ใน Amazon นะครับ ซึ่งระบบการทำงานเนี่ย มันสามารถที่จะชาร์จตัวระบบแบตเตอรี่ของเครื่องนะครับ โดยใช้โซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องกำเนิดกระแสไฟฟ้านะครับ จ่ายออกมาให้กับตัวอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราใช้ภาคสนามอาจจะเป็นแคมปิ้งหรือเราไปใช้งานต่างๆนะครับ ก็สามารถใช้ generator ตัวนี้ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเขาไปดูรายละเอียดกันนิดนึงเพื่อจะเอาลิงก์ออกมานะครับเขาจะมีตัวลิงก์นะครับที่เชื่อมต่อกับ Product ตัวนี้นะครับ ทันทีที่กดผ่านลิงก์ตัวนี้เราก็จะได้คอมมิชชั่นทันทีนะครับ นั่นคืออตัว Affiliate Link ในตัว Amazon นะครับ และตัว Product ตัวนี้นะครับจะทำเงินอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด ยู เอส ดอลลาร์เป็นมูลค่าของ Product ตัวนี้นะครับรวมโซลาร์เซลล์คราวนี้โค้ชจะไปดูนิดนึงว่าใน YouTube เนี่ยมีคนรีวิวไหมเกี่ยวกับเครื่องตัวนี้นะครับ ปรากฏว่ามีนะครับ โอ้โห มีอยู่คนหนึ่งสองเดือนเนี่ยได้ไป หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านนะครับ โอ้ก็แสดงว่า หนึ่ง เดือนก็ถัวเฉลี่ยประมาณสัก ห้าแสนแล้วกันนะครับโค้ชก็ลองมาวิเคราะห์รายละเอียดนิดนึงหากคอมมิชชั่นนะครับ rate ใน Amazon นะครับ วิ่งจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ Product นะนะครับ แต่ Product ตัวนี้นะครับ ประมาณการอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์เป็นตัว Power กับ Hand Tool นะครับตรงนี้เราก็จะได้คอมมิชชั่นจากการขาย Product เครื่องอผลิตกระแสไฟฟ้าตัวนี้ได้นะครับอ่ะเรามาวิเคราะห์นิดหนึ่งนะครับ เมื่อกี้รายละเอียดในการที่ ตัวอย่างคนอื่นเข้ารีวิวนะครับ ศักยภาพในการทำให้เกิดผลลัพธ์เนี่ยนะครับ มียอดวิวถึง ห้าแสน วิวนะครับโค้ชตีว่าประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะครับ เป็นมือใหม่เรายังไม่สามารถที่จะ ดัน rank ขึ้นไปได้ขนาดนั้นนะครับ ก็สักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ของยอดวิวที่เขาทำได้นะครับ อยู่ที่ ห้าหมื่น วิวนะครับ estimate ห้าหมื่น วิวนะครับ มีคนสนใจอยากจะซื้อ พอดีว่าอยากจะไปแคมปิ้งพอดี พอดีอยากจะเปลี่ยนระบบจากเครื่องเก่าพอดีใช้น้ำมัน ตรงนี้เป็นโซลาร์เซลล์โอ้โห มันน่าใช้มากเลยสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ อยู่ที่ ห้าร้อย คน estimate income ที่เข้ามา ห้าร้อย คนนะครับ คูณด้วยมูลค่าของเครื่องนะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด ยู เอส ดอลลาร์ ก็เท่ากับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน ยู เอส ดอลลาร์ estimate commission ของโค้ชน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์คูณด้วย สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน ยู เอส ดอลลาร์ นั่นก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ นะครับ นี่คือ estimate นะครับที่เข้ามานะครับ ดังนั้นกระบวนการตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นอยู่กับองค์ความรู้ของเรานะครับ ที่ทำท่านสามารถทำได้ดีขนาดไหนนะครับ อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นภาวะผันผวนของตลาด ซึ่งมันอาจจะมี Product ใหม่เข้ามาแทนที่ก็ได้นะครับ และทำให้ Product ตัวนี้มันอาจจะ ขายได้ลดน้อยลงหรือมียอดเพิ่มมากขึ้นนะครับ อันนี้คือความผันผวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เรานับที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนั้นที่เราสามารถคุมได้นะครับ และ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันขึ้นกับ knowledge ของท่าน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการที่จะเข้าใจการวางระบบ TAS ที่จะเห็นให้เห็นเนี่ยนะครับ เป็นการเชื่อมต่อระบบวิดีโอนะครับ เข้ามาแบบ auto ให้คนเข้ามาแล้วมาซื้อสินค้าผ่าน affiliate link ของเรานะครับ แบบอัตโนมัติโดยใช้ให้หุ่นยนต์นะครับ ไปทำงานเป็นกองทัพเซลล์ให้เรานะครับ ดังนั้นตัว เอ ไอ ศักยภาพเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ และตอนนี้พัฒนาเร็วขึ้นเรื่อยๆ มาดูกันครับ รายละเอียดของ Jackery Solar Generator ตัวนี้นะครับ มีรายละเอียด description นะครับ และก็จะมีตัว bundle คือมี สอง item ระหว่าง item ของเจ้าเครื่องผลิตไฟฟ้านะครับ กับโซลาร์เซลล์เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ คราวนี้โค้ชจะใช้ตัว เอ ไอ ตัวหนึ่งนะครับ ตรงไปที่ Amazon เลย นะครับ มันจะเชื่อมต่อกับ ChatGPT สามจุดห้า นะครับ free version ที่ท่านมีอยู่ตอนนี้นะครับ สร้าง article ออกมาเจาะจงไปที่ Amazon เลยนะครับ เป็นการรีวิวโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วโค้ชก็ใส่ตัว ยู อาร์ แอล ของ Product เมื่อกี้ตัว link ยู อาร์ แอล ด้านบนนะครับ address ของ ยู อาร์ แอล ใส่เข้าไปนะครับ target keyword นะครับ ตรงนี้ อยู่ที่ ตัว Solar Generator นะครับ สองสี่ศูนย์ Review นะครับ Amazon Tracking ไอ ดี อ่าโค้ชก็ใส่เข้าไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ โทนของ Voice Professional เลยนะครับ English นะครับ ภาษาอังกฤษกด Generator Article มาเลยนะครับ ตรงนี้เป็นการสร้างการรีวิวอ่า Amazon นะครับ ที่ Advanced มากยิ่งขึ้นนะครับ ที่มันยกระดับขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับมีการรีวิว Amazon นะครับ เราเพียงแต่เอา ยู อาร์ แอล link นะมาใส่แล้ว เอ ไอ Generator ออกมาเลยนะครับ แต่ตอนนี้เราเข้าไปควบคุมบางส่วนนะครับ ให้เป็นไปตามที่เราต้องการด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแตกต่างกันยังไงครับ คราวนี้เวลากด generator นะครับ เมื่อกี้โค้ชกด create article ออกมานะครับ article ก็จะ generate ออกมาเลยนะครับ มีรูปของ solar panel เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีเครื่องผลิตตัวกระแสไฟฟ้าออกมาด้วยนะครับ แล้วก็มีการวิเคราะห์เลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับในรายละเอียดตัวนี้นะครับ คราวนี้โค้ชจะให้ตัว AVATAR เข้ามาพูดเซลล์ขายของละขายตัว product ตัวนี้นะครับ โค้ชก็เลือกตัว template นิดนึงนะครับโค้ชใช้ template เกี่ยวกับตัว product launch ออกมานะครับอ่าตัวนี้นะครับก็ดูแล้วเออรายละเอียดมันน่าจะเข้ากับธีมรายละเอียดของเครื่องระบบได้นะครับคราวนี้โค้ชก็สร้างตัวระบบ AVATAR เลือก AVATAR มาเรียบร้อยนะครับอ่าแล้วก็ใช้โทนของ voice นะครับ เป็นโทนของอังกฤษนะครับอ่าประเทศอังกฤษนะครับ แล้วก็ใช้รายละเอียดภาพนะครับเห็นว่าภาพเนี่ยโค้ชสามารถเลือกแล้วนำมาใส่นะครับแทนภาพมือถือเนี่ยนะครับ เป็นตัวเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าแทนนะครับ แล้วก็ใช้ตัว wording นะครับ เป็นลักษณะที่เราทำเมื่อกี้จากตัว article นะครับ เข้ามาใส่เรียงนะครับ แล้วก็ speech to text นะครับ ตรงนั้นเนี่ยมีรายละเอียดนะครับ ที่เข้าไปด้านล่างป้อนเข้าไปข้อมูลป้อนเข้าไปเหมือนกันนะครับทำให้ AVATAR พูดตามนั้นนะครับ ตามโทนและก็ voice นะครับ ที่โค้ชเลือกไว้นะครับอ่ะคราวนี้ระบบก็ generate ขึ้นมานะครับโค้ชกด generate นะครับ ระบบ generate ขึ้นมาเลย เอ ไอ สร้างตามระบบ presentation ที่เราวางไว้นะครับ ตามรูปที่เราใส่เข้าไปนะครับ ออกมาเป็นวิดีโอพร้อมที่จะ launch ออกไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เอ ไอ นะครับทำงานชิ้นนี้ได้ดีขนาดไหนครับ
Jackery Solar Generator two forty Review, is it worth the hype? As someone who loves to explore the great outdoors, I'm always on the lookout for reliable and portable power sources. That's why I was excited to try out the Jackery Solar Generator two forty with one hundred watt solar panel. After using it on several camping trips, I can confidently say that this generator is a game changer.
As someone who loves the great outdoors, I was excited to try out the Jackery Solar Generator two forty one hundred watt. This portable power station comes with a one by one hundred watt solar panel and a two forty watt lithium battery, making it perfect for camping, travel, hunting, and emergency situations. The Jackery Solar Generator two forty one hundred watt features a one ten volt, two hundred watt pure sine wave A C outlet, providing clean and stable power for all your devices. I was impressed by its compact and lightweight design, weighing only six point six pounds. Its portability makes it easy to carry around and set up wherever you need it. One thing to note is that the Jackery Solar Generator two forty one hundred watt is not designed for heavy-duty use. It's best suited for powering small devices like phones, laptops, and lights. Overall, I think the Jackery Solar Generator two forty one hundred watt is a great investment for anyone who enjoys spending time outdoors and wants a reliable source of power. High output wattage. I was impressed with the high output wattage of the Jackery Solar Generator two forty one hundred watt. With a two hundred watt pure sine wave A C outlet, this generator can power up all my essential devices, including laptops, smartphones, and tablets. The one hundred watt solar panel ensures that the battery is always charged, even when I'm away from home. What I found most useful is that the generator is lightweight and portable, making it perfect for camping trips and outdoor adventures. The A C adapter and charging cable are included, so I can easily power up the generator from any outlet. Overall, the Jackery Solar Generator two forty one hundred watt is an excellent investment for anyone who needs a reliable power source for their outdoor adventures. The high output wattage and portability make it an ideal choice for camping, travel, hunting, and emergency situations. Pros and cons. After using the Jackery Solar Generator two forty for a while, I have come up with a list of pros and cons to help you decide if this product is right for you. Pros: Portable. The Jackery Solar Generator two forty is lightweight and compact, making it easy to take with you on all your outdoor adventures. Solar powered. The included one hundred watt solar panel allows you to charge the generator using the power of the sun, making it an eco-friendly and cost-effective option. Multiple charging options. This generator features a one ten volt, two hundred watt pure sine wave A C outlet, a twelve volt carport, and three U S B A ports, allowing you to charge multiple devices simultaneously. Long battery life. With a two forty watt backup lithium battery, this generator provides enough power to keep your devices charged for days.
Cons: slow charging. While the solar panel is a great feature, it can take a while to fully charge the generator. It's best to plan ahead and start charging early. Limited capacity. The two forty watt battery may not be enough to power larger devices like refrigerators or power tools for extended periods of time. It's important to know your power needs before purchasing. Expensive. The Jackery Solar Generator two forty is a bit pricier than some other portable generators on the market. However, the quality and features make it a worthwhile investment for those who need reliable power on the go. Overall, the Jackery Solar Generator two forty is a great option for those who need a portable and eco-friendly power source for their outdoor adventures. While it may not be the cheapest option, the quality and features make it a worthwhile investment. Unlock endless power with the Jackery Solar Generator. Click the link below the video to supercharge your outdoor adventures and emergency preparedness. Don't miss out on the ultimate portable power solution. Take charge now. Thank you for your attention.
เป็นไงบ้างครับ นั่นคือการยกระดับในการที่จะ present สินค้าออกไป โดยใช้หุ่นยนต์ไปหาเงินแทนเรานะครับ เป็นกองทัพเซลล์ออกไปนะครับ ท่านเจาะไปเลยว่าท่านจะเจาะทางเทคโนโลยีนะครับ Health Finance นะครับ ยังมี sector อื่นอีกเยอะนะครับ ดังนั้นกระบวนการอย่างนี้นะครับ เราต้องศึกษาทำความเข้าใจอยู่ด่วนเลยนะครับ นี่คือเทคโนโลยีที่จะ move ไปนะครับในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ และหลายๆส่วนนะครับ การทำการตลาด การ approach เข้าไปในตลาดก็จะเปลี่ยนแปลงไปอีกเยอะเลยนะครับ เข้ามาที่ไลน์พิทักษ์ เอ ไอ พิมพ์คำว่า Quantum นะครับ เดี๋ยวโค้ชจะปูพื้นฐานให้นะครับ แล้วปูทางให้ท่านไปจับเม็ดเงินเป็น ยู เอส ดอลลาร์นะครับ และก็สามารถที่จะทำเงินนะครับ อัตโนมัติทำยังไง นี่ตรงนี้สำคัญมากๆเลย ที่จะทำให้ฝรั่งนะครับ ซื้อสินค้าผ่านลิงก์ของเราเชื่อมต่อไปกับตัว Product ของฝรั่ง vendor อีกคนหนึ่งได้นะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ พัฒนาความรู้สูงขึ้นนะครับ ในการที่จะไปทำเงินออนไลน์นะครับ และมีเม็ดเงินไหลเข้ามาจากหลายทิศทางครับ วันนี้ต้องขออนุญาตกลับลาไปก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ